นะ ห้อยกาบกล้วยก็เห็นแต่ลาบนกเท่านั้นแล้ว
เออ ใส่
เออ
มาอยู่บ้านเก่า ใส่มาสบาย โอ้ย โดนแล้วล่ะ
โอ้ ตำจนแหลกไปตัวนี้ ฟักกันจนละเอียดเนาะ
ตำให้มันแตก
บางหมู่ก็ซอยห่างเด้ ก้อยไปเลย
ธรรมดาเขาก็ซอยละ
ซอยห่าง บางทีฟักนะ เอาอันนี้แปลงมาครับ โอ้ แปลง
ปรุงก่อนเด้อท่านน่ะ เดี๋ยว
ปรุงเลยครับ ปรุงนี้เลย ต้มกับเปื่อยพอดีแล้ว
โอเค ปรุงนะ
ฮะ บ่เอาน้ำใส่บ่ น้ำยังนะ เอ้า อู้ ยังอีก
ปรุงเลย อู้แต่มันต้ม
ฮะ
อู้แต่มันยังต้องใส่ไปนี่
โอ้ อู้ นี่ก็ใส่นี่บ่
เออ ใส่นี่
เอาสั่น ยกออกก่อน ฮ้อนได้นี่ไหม เอายกออกเลยไป ยกวางไว้นี่ก็ได้ครับ อันนี้ปรุงไว้บุนี่
แม่ครัวมาปรุง
มาแม่ มาแม่ โอ้ ยากเลยนะ
สูตรนี้บ่เคยชิมเลยนะเนี่ย บ่เคยชิมสูตร อันนี้น้ำคือน้ำคั้นเนาะ
น้ำคั้น เฮ็ดให้มันสุกให้มันนั่น
โอ้
น้ำนัวมันเนาะ
โอ้ ตำแล้วบ่
ตำเรียบร้อยแล้วครับ
ปรุงอันนั้น ปรุงอันต้ม คือก้อยปลา
ฮะ
คือก้อยปลา ก้อยปลาก็หุงสิใส่ มื้อนั้นสั่งลวงบ่ได้นานบ่แซ่บ ครับ
บ่มักได้เรื่องนี้ มันกินข้าวบ่แซ่บว่ะ
โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เดือดมันบ่
บ่
ต้ม
โอ้ น้ำมันน้ำ
แต่น้ำคั้นครับ
ปั่นมัน
น้ำคั้นจากเนื้อ
น้ำเนื้อมัน โอ้โห มันกันเฮ้ย
เขาอยากให้เฮาเฮ็ดเอาไหม บ่ว่าพญาแม่มันเป็น
เริ่มขึ้นแล้วครับ เออ ไปแล้ว
ไอ้ยกผู้หนึ่งนี่ขาดบ่ได้ เพราะว่าเราเว้า
อ่ะ ปรุง
ไม่ ปรุงเลยครับ เอาเลยเด้ ปรุงเลยเด้
ปรุงเอาเลยนะ
แล้วข้าวคั่วหัวหอม
นี่นะครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ได้ครับนี่
ชิมดู ไม่พออะไร
พริกเนี่ย พริก อันนี้ผงชูรสครับ ผงนัว ผงนัว ช้อน โอ้ หอมนะว่าข้าวคั่วนะ เนี่ย ผงชูรสนั่น น้ำตาลนั่นน่ะ ใส่น้ำตาลว่ะ น้ำตาล เออ
ใส่หลายอย่างอยู่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ฮะ มักหลายบ่
ใส่เลยครับ แล้วแต่
เอาเผ็ดบ่
เนี่ย เอาเผ็ด เผ็ดอยู่เด้ เอาเผ็ดกันเนี่ย
เผ็ด
โอ้ แล้วแต่เด้อ ผู้เฒ่าเพิ่นกิน
โอ้ย บ่กินบ่เผ็ดบ่แล้วนี่
กินข้าวแล้วบ่เฒ่า
โอ้ พอแล้วครับ พอแล้ว มันเผ็ดได้บ่เผ็ดกันนี่ โอ้โห ถ้าซิมเบิ่งเด้อ เผ็ดคักอีหลีเด้อตัวนี้
เอาชิมเองนะ
สูตรห้วยผึ้งครับ นี่ นี่ โรย อันนี้แป้ง น้ำมัน น้ำมันอะไร เอาน้ำมันพืชอยู่ในกล่องนะลูก กล่องในครัวไง กล่องลังเบียร์เยอะแยะ เออ อยู่ในครัวมีหลายขวดอยู่
อยู่ไหนอะ
ฮะ
อยู่ครัวข้างประตูอะ โอ้ มันจะออกคล้ายๆ ลาบปลา
ได้
แย่ โอ้ ถูกใจผู้เฒ่าเลยเด้เนี่ย ข้าวจ้ำ แต่สูตรวัยรุ่นเนี่ยต้องซอย
ซอย
ซอย
ผมมาซิมมันแล้วก็
เอาไป
ซิม
แล้วให้แม่ออก
โอ้ แล้วอันนั้นแซ่บตัวเนาะ ซิม ซิมกินเหล้า อ๋อ นี่ซด ซดเลยครับ ใช่เลย ซดนี่ นี่ เอา นี่ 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 โอ้
เอาโลด
ซิมอ่อน อ่อนนี่ดอกเดี๋ยว
อ่อนหยัง
เกียร์ เกียร์หมู นี่เลย ขาดอะไร นี่
นี่เป็นไง
ขาดหยัง
ถามเพิ่นเจ้ามักเผ็ดบ่
โอ้ย อันนี้
โอ้ย มันแก้บ่ได้เด้
แก้บ่ได้ มันสิเผ็ด
พอแล้วเนี่ย
พอแล้ว
เดี๋ยวเฮากัดหมากมันเอา
เออ โอ้ แสดงว่าบ่ พอ พอ แสดงว่าบ่เผ็ด
เออ เอาตัก
เอาตักเอา
ไป ไปตัก
มาตักใส่นี่นะนี่ จักบวงนั่นน่ะ
เอ้ย
แน่
เออ สูตร
อ้าว บาดนี้ นั่น
โอ้ น้ำปลาใส่อีกวัน
เรียกเก็บ อันนี้ใส่หยังเลย อันกระเทียม
โห้ย โห้ย โห้ย
โห้ยเหรอ บ่
พริกไม่พอนะ
บ่เผ็ดบ่
บ่
เผ็ดเพียหมู
บ่แล้ว คันเจ้าบ่กินนำเฮาดอก มีแต่เฮาสามคนนั่นแหละ
โอ้ย ปาด
เอาไปนั่งเลย
น้ำปลาปะ
มันอยู่นี่ไม่มีเนี่ยข้าว ไม่มีข้าว
พี่เขาหลายพี่ยังบ่หมด
สุดยอด
สุดยอด ใส่บักสองเซา เอาไป พี่เด้อ พี่เด้อ พี่ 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 นี่ นี่ ข้างเคียง ข้างเคียง
เอาไปเลย
ไป พี่
ไป
โอเค ครับ
เอาอันนี้ตักลงไปนี่บ่ล่ะ
ไหน พี่ หัวท่าบี
หัวท่าบี บีหาย หัวท่าบี บีหาย